สวัสดีครับ ผมนายฟุ้งนะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งรถไททันตัวพัดนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล ดีเซล 2005 มาในโทนสีขาวครับผม เป็นตัวปี 12 ครับ หรือว่าปี 56 ตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผม เป็นตัวสูง 2.5 VG Turbo เดิมๆนะครับผม คันนี้งาม สีเดิมครับคันนี้ ข้างในนี่แอร์เย็นฉ่ำ มีเครื่องเสียงพร้อม ไททันพลัส เบิ่งภาพรวมๆก่อนครับ เสียงเครื่องเงียบครับผม คันนี้ขายอยู่ 185,000 บาทครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่งทางใน เป็นกระจกไฟฟ้า แอร์เย็นครับ ช่องแอร์บ่มีแตกบ่มีหัก ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม 5 เกียร์เดินหน้า ภายในงามๆ ทั้งหลังนี่ก็ตีเป็นตู้เครื่องเสียงกันครับผม มีปีมีซับ เอาเบิ่งข้างขวา <coughs> งามครับคันนี้ ได้เดิมครับ แต่ว่ามีแต่ได้เพิ่มคือเครื่องเสียง ไผมักเครื่องเสียงนี่จบเลยคันนี้ครับ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชัน ตัวนี้เข็มไมล์แล่นหน่อยหน่อยนะครับ 151,470 กิโล กะภายในกะประมาณนี้ครับ เครื่องดีเซล 2005 ปี 12 ขายอยู่ 185,000 บาท ไผสนใจก็มาเบิ่งรถได้ที่อำเภอวารินชำราบครับผม